สวัสดีครับ YouTube Channel เจอกันอีกแล้วกับผม MotorBee นะครับ นี่ดึกหน่อยนะฮะวันนี้ผมจะมาแกะกล่อง unbox พัดลมไอเย็นไม่ใช่พัดลมธรรมดานะครับ เป็นพัดลมราคาที่ประหยัดประหยัดครับผม ขนาด ความกว้างของใบบรรทัดเนี่ยประมาณเออความกว้างของใบพัดเนี่ยประมาณสักใบบรรทัดเขาว่ากันนะ ราคาเนี่ยสองร้อยมีทอน นะฮะแต่บางร้านก็ประมาณสองร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้นะฮะไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะฮะซื้อมาใช้เองรีวิวเองนะครับรีวิวตามความเหมาะสมเลยนะครับพัดลมราคาถูกช่วงนี้อากาศร้อนนะฮะคลิปนี้มาช้าแต่มานะนะฮะ <laughs> เอาละแกะกล่องให้ดู คือ สั่งมานะครับ อยากรีวิวอยากทำคลิป เงียบหายเป็นเดือนนะครับ ตั้งแต่เดือนเมษายนเงียบเลยนะครับแต่ก็ยังมีคลิปมาเรื่อยนะครับ พอดีไป พักผ่อนหย่อนใจมาบ้างนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์เขาที่ให้มา <laughs> มีแขวกมีแขวกนะฮะมีแขวก เป็นแบบพัดลมยกสูงวัสั้นนี่ ขออนุญาตเอากล่องวางไว้ข้างล่างนะฮะ เอ้ยเดี๋ยวลืมบอกไปยี่ห้ออะไรวะ ยี่ห้อ เอ็ม บี เค Shopping ชื่อยี่ห้อไหนพัดลมตั้งพื้นรุ่น อี พี สามสามหนึ่งศูนย์ บี เค เกิด Shopee นะฮะ ใบพัด ห้าใบ ไม่มีอะไร เดี๋ยวดูก่อนว่ามีมอกหรือเปล่านะฮะ ดูทรงแล้วน่าจะไม่มี สี่สิบห้า วัตต์ครับกินไฟ เจ้าพัดลมวันนี้กินไฟที่ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ ขนาดใบพัด สิบหก นิ้ว ใหญ่กว่าพัดลมมันนี่อีกอ่ะ โอ้ยแล้วดูใบพัด ตามคุณภาพเลยนะฮะ <laughs> บางเบาเท่าเหลือเกินนะฮะ อ่า ผมบอกนะ ดูคลิปนี้ไว้เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ ก็ผมเป็นผู้บริโภคซื้อมาใช้เองไม่ได้มีสปอนเซอร์นะครับ ก็ว่ากันไปตามราคาเนาะ เฮ้ยแต่เหล็กตะแกรงดีนะ เพราะเรื่องแต่ไอ้พลาสติกที่ยืดตรงเนี้ย ผมก็นะฮะเดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมถ้าภาพมันสะดุดหรือว่าอะไรไปต้องขออภัยท่านผู้ชมนะฮะโทรศัพท์มันร้อนนะฮะ ช่วง ประกอบกันดู อุปกรณ์ที่ให้มานะครับ มีอะไรบ้าง ฝาโป้งฝาปิดมีปกตินะครับ สีส้มตัดดำ ก็ท่านะฮะ ถามว่าชิ้นงานเป็นยังไงตามราคาเลยครับผมนะฮะ นี่ก็ ผมซื้อมารีวิวเนาะ <laughs> แต่บางคนก็เอามาใช้งาน บางคนก็มีงบประมาณที่ต่างกันนะก็ดูไว้เป็นพวกเป็นกรณีศึกษาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว มันมีแท่นเหล็กนี้มาให้พี่น้อง ท่านผู้ชม แล้ว แท่งเหล็กจะล็อกกับอะไรประเด็น มีของเพิ่มเติมกว่านี้ไหมเดี๋ยวหาอุปกรณ์กันมัน มันตั้งประมาณนี้ท่านผู้ชม หรือว่ามันจะต้อง ไม่มีนะข้างในกล่องไม่มีอะไรละ มาอย่างนี้ อ๋อนี่ไงอ๋อมีขาล็อกนี้มาให้นะฮะโอ้งม งมอยู่ตั้งนานอ่ะล็อกครับ อ่าตั้งอย่างนี้ครับ โคตรเท่ปัดเหงื่อแป๊บนึง แล้วอันนี้สวมเข้าไปลูกพี่ ขันก่อนอ่าแป๊บนึงเดี๋ยวมา อันนี้นะขันเราไปแล้วนะฮะแท่งเหล็กจะได้ประมาณนี้ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวล็อกนะฮะล็อกว่าเราต้องการให้เหล็กอะอยู่ในระดับไหนนะครับถ้าสมมุติเราต้องการให้เหล็กอยู่ในระดับนี้นะครับผมก็หมุนไปทางเข็มนาฬิกาครับให้แน่น นะฮะ นี่ก็ไขควง โอเค แล้วก็เสียบเข้าไป ได้แค่นี้เองเหรอ อ๋อนิดเดียวเอง อ่าเราก็ใช้ไขควงนะครับ ขันตรงนี้ให้แน่นเลย อืม คือพลาสติกมันดูโยกไปเลย นะฮะแล้วนี่ก็ตั้งเป็นไมโครโฟนเลยปุ๊บ เฮ้ย โอ้โหแต่เหล็กนี่มันบางจริงนะเนี่ย นี่คงจะเป็นการรีวิวของผมที่ต้องบอกได้คำเดียวว่าเอาราคาเป็นที่ตั้งก็เพิ่มตังอีกหน่อยนะฮะ ก็ได้สินค้าที่คุณภาพดีกว่านี้ อ๋อไอตัวไอตัวนี้มันดูเหมือนงองแงงนะฮะแต่มันล็อกได้นะฮะ นี่มันล็อกที่ปลายนี้ได้นะฮะ โอ้มินิมอลนะฮะ ใบพัดสิบหกนิ้วนะครับผมต้องบอกได้คำเดียวว่าสิบหกนิ้วแล้วมีห้าก้านนะฮะ นี่ยังกับพลาสติกของเล่นเลย <laughs> ใบพัดเนี่ย โอ้ได้แต่เด็กก็ไม่คุ้มเลย สิบหกนิ้ว ไม่จริง <laughs> สิบหกนิ้วไม่จริง อ่ะ เดี๋ยวแปะโลโก้ให้เขาก่อน เราไม่ว่ากันนะฮะเพราะว่าสินค้าทุกอย่างครับมันมีต้นทุนอยู่นะครับผมเราก็เข้าใจแหละนะฮะบางทีผู้บริโภคเองก็มีช่องทางในเรื่องของการเลือกซื้อเลือกใช้ ที่หลากหลายนะฮะ นี่ครับปิดก่อนคลายกัน โอเคคลายปุ๊บมันก็ได้ จากนั้นเราก็ขันให้แน่น ไม่ใช่ว่าเปิดแล้วฝาหลุด อืม เป็นไงครับพัดลม แต่ขามันอ่อนอ่อนมากเลยโยโย่ ดูขา ก็เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองรีวิวกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะประกอบไปตั้งนานโอ้โหไหม <laughs> ใช้เวลานานพอสมควรนี่เกือบครึ่งชั่วโมงพ่อแม่พี่น้องสายสั้นนะ เอาขยับมาใกล้ๆลูก เฮ้ยเอาเรื่องนะครับ เบอร์สาม เบอร์สอง เฮ้ยเย็นหน้า ดูความแรงเบอร์หนึ่งครับผมเริ่มจาก อันนี้ดับ เบอร์หนึ่งครับ สี่สิบห้าวัตต์ครับจากพัดลม ของเจ้าตรงนี้ปรับระดับได้เป็นพัดลมสูงๆนะครับ ราคา หลักร้อยอยู่ในประมาณไม่เกินสามร้อยนะครับสองร้อยบ้างร้อยเก้าเก้าบ้างนะครับ ก็ลองดูกันได้ครับใน Shopee เยอะแยะมากมายเอาลองปรับสายดิ ข้อมูลมาผมนะ ความเย็นก็ ปิดนี่ก่อน เย็นไหม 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 โดนไหม ก็ถือว่าพัดลมตัวนี้เย็น นะฮะแต่ก็อุปกรณ์วัสดุที่ทำออกมาก็ ดูสวยแต่ก็ไม่ได้แข็งแรงสักเท่าไหร่นะครับตามราคานะครับผม พื้นก็มีการโอนเองนะครับผมก็ ถือว่าใช้ได้ไหมผมก็ว่า มันก็ดูอาจจะ สองร้อยครับมันก็ยัง อ่อนปอเปียะอยู่ นะครับผมแต่ถ้าท่านมีงบอีกประมาณสักร้อยสองร้อยอ่ะก็ดูเป็นตัวที่มียี่ห้อหน่อยก็ได้หรือว่าเป็นสินค้าที่มีในห้างครับราคานี้มันอยู่ที่สองร้อยเนาะ ก็ซื้อมารีวิวให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่าตัวไหนมันโอเคมัน work ดีผมก็ พร้อมที่จะบอกว่ามันดีมันดีเวอร์นะฮะว่ากันไปนะฮะแต่นี่คือมันมีข้อพิจารณาคือว่าฐานมันอ่อนนะครับฐานมันอ่อนมากๆเลยนะครับแล้วก็ไอตัวตะแกรงเหล็กที่เขาให้มาก็อ่อนใส่ยากอีกต่างหากนะครับก็เรื่องหรือว่าใครมีเทคนิคยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมฝากไว้เท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผมกับพัดลม พัดลมธรรมดาเนี่ยแหละนะครับผมใบพัดธรรมดานะครับ สิบ เขาเขียนไว้สิบหกนิ้ว มันประมาณฟุตเดียวนะครับไม่ถึงสิบหกนิ้ว นะครับ โอเคประมาณเท่านี้นะครับ